สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะฮะครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ 9 วิชาสามัญ1 ปี 2564 ข้อที่ 9 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนจริงนะครับ จริงๆแล้วข้อ 9 เนี่ยจะจัดอยู่ในเรื่องของจำนวนจริงก็ได้ อยู่ในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพหุนามนะฮะข้อนี้ไม่ยากเลยถ้าใครที่เคย อยู่ตอนม.ต้นแล้ว พยายามฝึกทำโจทย์เรื่องพหุนามบ่อยๆ จะเจอโจทย์ลักษณะนี้นะครับ เอาจริงๆ ข้อนี้ใช้ความรู้ม.ต้นทำได้นะ เรามาดูกันเลยนะครับ ข้อ 9 นะครับเขาบอกว่าถ้า x กำลัง2ลบ 4x บวก5เป็นตัวประกอบของ x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก bx บวก30 a กับ b เนี่ยเป็นจำนวนจริง แล้ว a บวก b มีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือหาตัวแปร ab ที่ซ่อนอยู่ในนั้นว่ามีค่าเท่าไหร่นะฮะทีนี้ <coughs> ไอ้คำว่า เป็นตัวประกอบของเนี่ยน้องๆต้องตีความให้ออกมันคืออะไร เดี๋ยวครูก๊อบจะยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า ครูก๊อบบอกว่าเลข2เนี่ยนะครับเลข2เนี่ยเป็น ตัว ประกอบ นะเป็นตัวประกอบของอะไรดี เป็นตัวประกอบของเลข6นะครับ เราจะได้ว่าอะไรฮะ เมื่อเราเขียนเลข6แจกแจงเป็นการคูณเนี่ยจะต้องมี2ปรากฏอยู่ในนั้นเห็นไหม นะฮะลักษณะเนี่ยมันก็คือว่าถ้ามันเป็นตัวประกอบก็แสดงว่าเมื่อเขียนอยู่ในรูปการคูณจะต้องปรากฏตัวนั้นขึ้นมา ดังนั้น จากสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยนะครับสมมุติครูก๊อบ บอกว่าให้พหุนาม px แทนโจทย์แล้วกันนะครับพหุนาม px เนี่ยก็ให้มันแทน x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก bx แล้วก็บวก30นะให้ตัวนี้แทนโจทย์ ทีนี้ถ้าเราเขียน px เนี่ยนะครับให้อยู่ในรูปการคูณสมมุติว่าเราแยกตัวประกอบออกมาได้เป็น2วงเล็บ นะครับอาจจะ2วงเล็บหรือ3วงเล็บก็ได้ นะฮะที่แน่ๆมันจะต้องมีไอ้เจ้าพหุนามชุดนี้นะครับ ปรากฏอยู่ในการคูณนั้นด้วย เข้าใจไหมมันเหมือนกับเรื่องตัวเลขอะถ้าอะไรที่เป็นตัวประกอบแปลว่าเขียนในรูปผลคูณแล้วมีตัวนั้น เพราะฉะนั้นอย่างข้อนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามองย้อนกลับ นะฮะเรามองย้อนกลับว่าเราเขียน px ให้อยู่ในรูปการคูณ สมมุติว่าเขียนได้สมมุตินะฮะสมมุติว่าเขียนได้ จะต้องมี x กำลัง2นะครับแล้วก็ลบ 4x บวก5ปรากฏอยู่ด้วย ทันไหม จะต้องมี x กำลัง2ลบ 4x บวก5เป็นส่วนหนึ่งในนั้น เนื่องจากว่าเขาเป็นตัวประกอบของพหุนามชุดนี้ เข้าใจยังครับ หลักการมันมีอยู่แค่เนี้ยนะฮะหลักการมันมีอยู่ตรงเนี้ยว่าน้องๆสามารถที่จะตีความได้ไหมว่าคำว่าเป็นตัวประกอบแปลว่าเขียนแบบนี้ได้ โอเคนะฮะทีนี้พอเรามาดูพหุนามเนี่ยเทียบกับโจทย์นะฮะสองบรรทัดนี้เทียบกัน สองบรรทัดนี้เทียบกัน ปรากฏว่าสิ่งที่โจทย์ตั้งมาเป็นพหุนามที่ยกกำลัง 3 เราเรียกตัวนี้ว่าดีกรี3นะครับพหุนามที่โจทย์ตั้งมาเนี่ยเราเรียกว่ามีดีกรีเป็น 3 ก็คือเลขชี้กำลังสูงสุดในแถวนั้นเป็น 3 แต่ว่าสิ่งที่โจทย์บอกว่าเป็นตัวประกอบเนี่ยมันเป็นดีกรี2น้องเห็นไหม มันเป็นดีกรี2แสดงว่ามันขาดไปอีกดีกรี1ใช่ไหม แสดงว่ามันขาดอยู่1ดีกรีก็คือเราแยกตัวประกอบมาไว้ตรงนี้ในวงเล็บนี้จะต้องเป็นพหุนามดีกรี1เช่นนะครับเช่นครูก๊อบให้เป็น x ลบ k k เป็นจำนวนจริงใดๆนะฮะ k เป็นจำนวนจริงที่เป็น ตัวที่แยกตัวประกอบแล้วปรากฏตัว k ขึ้นมาก็ได้ สมมุติว่าเขียนแยกแล้วมันเป็นอย่างนี้ โอเคไหมฮะเมื่อคูณกันเนี่ยน้องๆจะสังเกตว่า x กำลัง2คูณกับ x มันจะกลับไปเป็น x กำลัง3ได้นะครับเพราะฉะนั้นในบรรทัดบนนั้นคือบรรทัดที่คูณกระจายแล้วแต่ในบรรทัดล่างเนี่ยเป็นที่มาที่ไป บรรทัดล่างเนี่ยยังไม่ได้คูณกระจาย ถ้างั้นเดี๋ยวครูก๊อบจะคูณกระจายบรรทัดล่างนะครับเรามาดูกันนะ ก็เริ่มจากการนำ วงเล็บที่อยู่ทางขวาเนี่ย x ลบ k เนี่ยคูณกลับเข้ามานะฮะเอา x ไปคูณกับ x กำลัง2น้องก็จะได้ x กำลัง3ถูกไหม เอา x ไปคูณกับลบ 4x ก็จะได้ลบ 4x กำลัง2ค่อยๆคูณนะครับคูณอย่างระมัดระวัง เอา x ไปคูณ5เราก็จะได้บวก 5x นะครับ x หมดหน้าที่แล้วนะตัวหลังนะครับ คูณกระจายข้อนี้ไม่ได้ยากนะอธิบายเยอะแต่ไม่ยากนะฮะ เอาลบ k นะครับลบ k ซึ่งเป็นตัวเลขเนี่ยไปคูณกับ x กำลัง2ก็จะได้ลบ kx กำลัง2เอาลบ k ไปคูณกับลบ 4x ก็จะได้บวกใช่ไหมลบคูณลบเป็นบวก 4kx เอาลบ k คูณกับบวก5ก็ได้ลบ 5k นะฮะคูณกระจายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะกลับไปเป็นฟอร์มนี้แต่มันยังไม่เรียบร้อยดีนะเดี๋ยวครูก๊อบจัดรูปให้อีกนะครับจัดรูปให้ว่าทำยังไงก็ x กำลัง3อยู่กับที่ในส่วนไหนที่มันมีดีกรีตรงกันเช่นดีกรี2กับดีกรี2นะครับน้องๆเอาจับมาแพ็คไว้ด้วยกัน นะแพ็คไว้ด้วยกันคือยังไง ดึง x กำลัง2ไว้นอกวงเล็บ นะฮะดึง x กำลัง2ไว้นอกวงเล็บใส่วงเล็บคั่นลงไป นะตรงนี้จะมีเลข4อยู่ใช่ไหมแล้วตรงนี้จะมี k มันก็จะกลายเป็น4กับ k และข้างนอกอ่ะดึงลบออกไป ทันไหมฮะดึงลบออกไปพอเราดึงลบออกไปมันก็จะเหลือ4กับ k ซึ่ง ครูก๊อบเขียนไว้ใกล้ๆก่อนดีไหมเดี๋ยวน้องๆงงนะฮะ เอามาไว้ใกล้ๆกันก่อนนะลบ 4x กำลัง2ลบ kx กำลัง2บวก 5x บวก 4kx ลบ 5k จริงๆถ้าใครที่หัวไวๆหน่อยนะฮะคิดเลขเร็วๆหน่อยตรงนี้มองออกแล้วแหละ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจนะตามครูก๊อบมาเรื่อยๆนะ x กำลัง3นะครับก้อนนี้ครูก๊อบดึงลบออกมาแล้วใส่วงเล็บ ทันไหมดึงลบออกมา ใส่วงเล็บแล้วก็ดึง x กำลัง2ไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเราจะเหลือ4กับ k ใช่ไหม4กับ k ซึ่งพอเราคั่นวงเล็บลงไปตรงนี้ นะฮะตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นบวกถูกปะ พอเราคั่นวงเล็บนะตรงกลางต้องเปลี่ยนเป็นบวกเห็นไหมก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง2ถัดมา ตัวนี้นะถ้าครูก๊อบดึง x ออกไปมันก็จะเหลือ5แล้วก็ 4k แล้วก็ x ถูกไหมฮะแล้วก็ลบกับ 5k นะจัดรูปให้มันมาเป็นแบบนี้นะครับจัดมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นพหุนามดีกรี3ที่เรียบร้อย แล้วยังไงต่อครับจากนั้นน้องๆก็ค่อยๆดูนะฮะ ค่อยๆดูนะ ว่าเทียบสัมประสิทธิ์กันแล้วได้อะไรเท่าไหร่บ้างเทียบสัมประสิทธิ์คือมองตำแหน่งที่ตรงกันนะครับเช่นตัวหลังสุดเนี่ยนะฮะมันคือลบ 5k มันไปตรงกับ30เห็นปะก็คือพจน์ที่ไม่มี x 30 ก็ไม่มี x เหมือนกัน ทันไหมฮะมันมีความเทียบเท่ากันพอมันเทียบเท่ากันเนี่ยน้องๆก็จับเป็นคู่ๆนะฮะก็คือ5บวก 4k ก็ต้องตรงกับ b เห็นไหม แล้วก็ ลบของ4บวก k เนี่ยมันก็จะต้องไปตรงกับ a เห็นปะจับเป็นคู่ๆอย่างนี้นะฮะจับเป็นคู่ๆก็เอามาเขียนสมการย่อยๆเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้น เราใช้วิธีการที่เรียกเนี่ยเราเรียกว่าวิธีการเทียบ สัมประสิทธิ์ นะฮะอันนี้เราเรียกว่าเป็นการเทียบ สัมประสิทธิ์ก็คือดูทีละตำแหน่งว่าตำแหน่งที่ตรงกันเนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับเราจะได้อะไรเอ่ย เราจะได้จากหลังสุดก่อนนะเราจะได้ลบ 5k เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ30ทันไหมฮะ แล้วก็ตัวถัดมาคืออะไรนะตัว b ตัว b จะต้องมีค่าเท่ากับ5บวกกับ 4k ใช่ไหมแล้วก็ตัว a ตัว a จะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลบ4บวก k ทันไหมฮะ มันจะได้3คู่นะครับได้3คู่ที่ครูก๊อบเล็งเอาไว้ก็คือ30ตรงกับลบ 5k ตัว b เป็นสัมประสิทธิ์หน้า x ก็จะตรงกับ5บวก 4k เห็นไหม k เป็นเลขคงที่5บวก 4k อยู่หน้า x เหมือนกันก็จะได้อันนี้ แล้วก็อย่าลืมนะตัว a เนี่ยเครื่องหมายมันไม่เหมือนตัว a เนี่ยมันเป็นบวกใช่ไหมข้างหน้าเป็นบวกแต่ว่าตัวที่เรากระจายได้ข้างหน้าเป็นลบเอาเครื่องหมายมาด้วยแล้วก็เทียบว่า a เนี่ยเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง2ก็จะเท่ากับลบ4บวก k นะฮะ พอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับน้องๆเราก็แก้หาตัว k ก่อนเลยเริ่มจากตัวแรกก็คือลบ5เท่ากับ k น้องๆก็ย้ายลบ5ไปหาร30ก็จะได้ลบ6ใช่ไหมเนี่ยเราได้ตัว k แล้ว จากนั้นพอเรามาดูสมการที่2อ่ะน้องๆก็เอา k ตัวนี้ใส่ลงไป เป็นเท่าไหร่เป็น5แล้วก็บวกกับ4คูณลบ6เห็นไหมลบ6คูณ4ก็เป็นลบ24ลบ24บวก5ก็จะเป็นลบ19นะครับเห็นไหมเราก็จะได้ตัว b แล้ว สวยๆถัดมาถ้าเราเอาตัว k มาใส่ในฝั่ง a บ้างนะครับก็จะได้อะไร4แล้วก็ k คือลบ6ใช่ไหมฮะ ลบ6บวก4ก็จะได้ลบ2ลบเปิดวงเล็บปั๊บลบคูณลบก็เป็นบวกน้องๆก็จะได้ a มาเป็น2ทันไหมฮะ สุดท้ายเขาถามว่า a บวก b มีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมเขาถามแค่ a กับ b นะ ถามแค่ a บวก b เพราะฉะนั้นตัว a บวกตัว b มันก็จะเป็น2ลบ19ใช่ไหมก็จะมีค่าเท่ากับลบ17เรียบร้อยนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องของจำนวนจริงนะครับที่ครูก็บอกว่าหรือจะจัดอยู่ในรูปของอยู่ในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนก็ได้เพราะว่าจำนวนเชิงซ้อนก็มีพหุนามเหมือนกันคือพหุนามอันไหนที่สมการเขาเกี่ยวกับ จำนวนจินตภาพ ก็ไปอยู่ในเชิงซ้อนถ้าไม่มีจำนวนจินตภาพก็เหมือนเป็นจำนวนจริงธรรมดานะครับเอาละครับคำตอบก็คือช้อยที่3นะครับก็คือลบ17นะถ้าลองดูอีกสักรอบ2รอบนะดูครูก๊อบทำอีกสักรอบ2รอบน่าจะเข้าใจมากขึ้นและจะได้รู้สึกว่าข้อนี้ไม่ยากแล้วถ้าเจอข้อสอบในปีถัดไปน้องๆจะได้ทำได้นะครับ จากการทำข้อนี้ครูก๊อบรู้สึกว่าคนออกข้อสอบใจดีนะใจดีในการออกโจทย์แบบไม่ต้องประยุกต์ใหม่แต่ว่าวัดความรู้พื้นฐานที่น้องๆมีเนี่ยสามารถผ่านข้อนี้ไปได้ไหมนะคือลดกำแพงความยากลงมา พอลดกำแพงความยากลงมาเนี่ย ทดสอบแค่ความรู้ที่ต้องมี นะฮะแต่ไม่ได้ทดสอบความถึกความทนอะไรขนาดนั้นดังนั้นข้อสอบข้อนี้ก็ถือเป็นข้อที่ดีแล้วก็ทำให้น้องๆมีโอกาสได้คะแนนนะครับฝึกทำเอาไว้นะข้อนี้ แล้วเดี๋ยวข้อ10ก็จะคล้ายๆกันนะครับข้อ10ครูก๊อบก็ใช้หลักการแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นอยู่ในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะครับเอาข้อ9ให้เคลียร์ก่อนเอาให้เข้าใจก่อนว่าทำไมถึงได้ลักษณะนี้ทำไมถึงได้แบบเป็น เขียนอยู่ในรูปการคูณแยกตัวประกอบแล้วกระจายลงมานะครับแล้วติดตัวแปรตัวหนึ่งแล้วก็มาหาพอเราได้ตัว k ปั๊บก็จบเร็วเห็นไหมพอได้ตัว k ก็เอามาคิดเลขได้ a ได้ b บวกกันจบแล้ว นะฮะเอาละนะลองฝึกลองซ้อมลองทำดูนะครับสงสัยตรงไหนยังไงนะครับคอมเมนต์ถามครูก๊อบเข้ามาได้หรือจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจก็ยินดีนะฮะ ครูก๊อบชอบอ่านคอมเมนต์ที่อ่านแล้วมีกำลังใจ <laughs> ทุกคนก็ชอบเหมือนกันแหละครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูข้ออื่นกันต่อสวัสดีครับ